ประวัติของเมืองคำชะโนดและเจ้าพ่อศรีสุทโธ วังนาคินคำชะโนด หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าเมืองชะโนด สถานที่ดังกล่าว ตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วังนาคินคำชะโนด หรือเมืองคำชะโนดนี้ มีเรื่องเล่ากันมาว่า พญาศรีสุทโธนาคราช เป็นพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในประเทศไทย มีชาติกำเนิดเป็นนาคธรรมดา ไม่ได้เป็นกษัตริย์ เป็นโอรสของพญานาโคสิรินาคราช กับนางพญาศรีนคราบาดาล หรือแม่ย่าศรีเมือง มีพรหมประกายโลก หรือวังนาคินคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นเวียงวังที่ประทับ เป็นพญานาคราชประจำองค์ท้าวสักกะเทวราช ท่านมีพระมเหสี7พระองค์ หนึ่งในนั้นคือองค์นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวี กำเนิดในตระกูลเอราปถะ พระวรกายสีเขียวตองอ่อน ปล้องพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทอง มีพระอนุชาชื่อพญาศรีสุทธาโพธ เจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ เป็นพญานาคครองเมืองหนองกระแสครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งเป็นพญานาคเช่นเดียวกัน มีชื่อว่าพญาสุวรรณนาคราช และมีบริวารฝ่ายละ 5,000 เช่นเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอาหารการกินก็แบ่งกันกิน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนตายกันตลอดมา แต่มีข้อตกลงกันอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ออกไปหากิน ล่าเนื้อหาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องออกไปล่าเนื้อหาอาหาร เพราะเกรงว่าบริวารไพร่พลจะกระทบกระทั่งกัน และอาจจะเกิดรบรากันขึ้น แต่ให้ฝ่ายที่ออกไปล่าหาอาหารนั้น นำอาหารที่หามาได้ แบ่งกันกินฝ่ายละครึ่ง การกระทำโดยวิธีนี้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง สุวรรณนาคพาบริวารไพร่พลออกไปล่าเนื้อหาอาหาร ได้ช้างมาเป็นอาหาร แบ่งให้สุโธนาคครึ่งหนึ่ง พร้อมกับนำขนของช้างไปให้ดู เพื่อเป็นหลักฐาน ต่างฝ่ายต่างกินเนื้ออย่างอิ่มหนำสำราญด้วยกันทั้งสองฝ่าย และวันต่อมาอีกวันหนึ่ง สุวรรณนาคได้พาไพร่พล ออกไปล่าเนื้อหาอาหารได้เม่นมา สุวรรณนาคได้แบ่งให้สุทโธนาคครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม พร้อมทั้งนำขนของเม่นไปให้ดู ปรากฏว่าเม่นตัวเล็กนิดเดียว แต่ขนของเม่นใหญ่ เม่นตัวเล็ก เมื่อแบ่งเนื้อเม่นให้สุทโธนาคจึงต้องแบ่งให้น้อย สุทโธนาคได้พิจารณาดูขนเม่นเห็นว่า ขนาดขนช้างเล็กนิดเดียว ตัวยังใหญ่โตขนาดนี้ แต่นี่ขนใหญ่ ตัวจะใหญ่โตขนาดไหน ถึงอย่างไรตัวเม่นจะต้องใหญ่กว่าช้างแน่นอน คิดได้อย่างนี้ จึงให้เสนาอมาตย์ นำเนื้อเม่นที่ได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งไปคืนให้สุวรรณนาค พร้อมกับฝากบอกไปว่า ไม่ขอรับอาหารส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมจากเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์ ฝ่ายสุวรรณนาคเมื่อได้ยินดังนั้น จึงได้รีบเดินทางไปพบสุทโธนาค เพื่อชี้แจงให้ทราบว่า เม่นถึงแม้ขนมันจะใหญ่โต แต่ตัวของมันเล็กนิดเดียว ขอให้เพื่อนรับเนื้อเม่นไว้เป็นอาหารเสียเถิด สุวรรณนาคพูดเท่าไร สุทโธนาคก็ไม่เชื่อ ผลสุดท้าย ทั้งสองฝ่ายจึงประกาศสงครามกัน ฝ่ายสุทโธนาคซึ่งมีความโกรธเป็นทุนอยู่ตั้งแต่เห็นเนื้อเม่นแล้ว จึงสั่งบริวารไพร่พลทหารรุกรบทันที ฝ่ายสุวรรณนาค จึงเรียกระดมบริวารไพร่พล เพื่อต่อสู้เช่นเดียวกัน ตามการบอกเล่าสู่กันฟังมาว่า พญานาคทั้งสองรบกันอยู่ถึง7 ปี ต่างฝ่ายต่างเมื่อยล้า เพราะต่างก็หวังจะเอาชนะกันให้ได้ เพื่อจะครอบครองความเป็นใหญ่ ในหนองกระแสเพียงผู้เดียว จนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณหนองกระแส และบริเวณรอบๆนั้น เกิดความเสียหายเดือดร้อนไปตามกัน เมื่อเกิดรบกันรุนแรงที่สุด จนทำให้พื้นโลกสะเทือน เกิดแผ่นดินไหว เทวดาน้อยใหญ่ทั้งหลายเกิดความเดือดร้อนไปทั้งสามโลก เทวดาน้อยใหญ่จึงเข้าเฝ้าพระอินทราธิราชผู้เป็นใหญ่เพื่อร้องทุกข์ และเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง เมื่อพระอินทร์ได้ทราบเรื่องตลอดแล้ว จึงคิดหาวิธีการให้พญานาคทั้งสองหยุดรบกัน เพื่อความสงบสุขของไตรภพ จากนั้นพระอินทร์จึงได้เสด็จจากดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์บริเวณหนองกระแส แล้วพระอินทร์จึงกล่าวเทวราชโองการว่า ให้ท่านทั้งสองหยุดรบกันเดี๋ยวนี้ การทำสงครามครั้งนี้ถือว่าทุกฝ่ายเสมอกัน และหนองกระแส ให้ถือว่าเป็นเขตปลอดสงคราม ให้พญานาคทั้งสองพากันสร้างแม่น้ำคนละสายออกจากหนองกระแส ใครสร้างถึงทะเลก่อนจะให้ปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำแห่งนั้น และให้ถือว่าการทำสงครามครั้งนี้ มีความเสมอกัน เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทของพญานาคทั้งสอง โดยให้เอาภูเขาพญาไฟ เป็นเขตกั้นคนละฝ่าย ใครข้ามไปราวีรุกรานกัน ขอให้ไฟจากภูเขาดงพญาไฟ ไหม้ฝ่ายนั้นเป็นจุลมหาจุล ดังนั้นสุทโธนาค จึงพาบริวารไพร่พลอพยพออกจากหนองกระแส เริ่มการสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส สุทโธนาคเป็นผู้มีใจร้อน เมื่อถึงตรงไหนที่เป็นภูเขา ก็ให้ขุดแม่น้ำคดโค้งไปตามภูเขา หรืออาจจะลอดภูเขาบ้างตามความยากง่ายในการสร้าง แม่น้ำแห่งนี้จึงเรียกชื่อว่า แม่น้ำโขง คำว่าโขงจึงมาจากคำว่าโค้ง ซึ่งหมายถึงไม่ตรง ส่วนฝั่งลาวจะเรียกว่าแม่น้ำของ ด้านสุวรรณนาคเมื่อได้รับเทวราชองค์การดังกล่าวแล้ว จึงพาบริวารไพร่พล อพยพออกจากหนองกระแส เริ่มสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศใต้ของหนองกระแส สุวรรณนาคเป็นผู้ที่พิถีพิถันและเป็นผู้มีใจเย็น การสร้างแม่น้ำจึงต้องทำให้ตรง เพราะจะทำให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อน ตนจึงจะได้เป็นผู้ชนะ แม่น้ำนี้จึงเรียกชื่อว่า แม่น้ำน่าน ดังนั้นแม่น้ำน่านจึงเป็นแม่น้ำที่มีความตรงกว่าแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย การสร้างแม่น้ำแข่งกันในครั้งนั้น ปรากฏว่า สุทโธนาคสร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อน ตามสัญญาของพระอินทร์ สุทโธนาคเป็นผู้ชนะ และปลาบึกจึงต้องขึ้นอยู่แม่น้ำโขงแห่งเดียวในโลก สุทโธนาคนั้นเมื่อสร้างแม่น้ำโขงเสร็จแล้ว ได้แผลงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะไปเฝ้าพระอินทร์ณดาวดึงส์ ทูลถามพระอินทร์ว่า ตัวข้าเป็นชาติเชื้อพญานาค ถ้าจะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไปก็ไม่ได้ จึงขอทางขึ้นลงระหว่างบาดาลและโลกมนุษย์เอาไว้3แห่ง และทูลถามว่าจะให้ครอบครองอยู่ตรงแห่งไหนแน่นอน พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่จึงอนุญาตให้ที่ขึ้นลงของพญานาคเอาไว้3แห่งดังนี้ 1. ที่ธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ 2. ที่หนองคันแท 3. ที่พรหมประกายโลกหรือที่คำชะโนด สถานที่แห่งที่1และ2ให้ใช้เป็นทางขึ้นลงสู่เมืองบาดาลของพญานาคเท่านั้น ส่วนสถานที่แห่งที่3ที่พรหมประกายโลก คือที่พรหมได้กลิ่นไอดินตามตำนานพรหมสร้างโลก แล้วพรหมเทวดาลงมากินดินจนหมดฤทธิ์กลายเป็นมนุษย์ หรือผู้ให้กำเนิดมนุษย์ สถานที่นั้นให้สุทโธนาคไปตั้งบ้านเมืองครอบครองเฝ้าอยู่ที่นั้น ซึ่งมีต้นชะโนดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ลักษณะต้นชะโนดให้เอาต้นมะพร้าว ต้นหมาก และต้นตาลมาผสมกัน อย่างละเท่าๆกัน และให้ถือเป็นต้นไม้บรรพกาลให้สุทโธนาค ในช่วงเวลาข้างขึ้น15วัน ให้สุทโธนาคและบริวารกลายร่างเป็นมนุษย์ เรียกชื่อว่า เจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ มีวังนาคินคำชะโนดเป็นถิ่น และอีก15วันในข้างแรม ให้สุทโธนาคและบริวารกลายร่างเป็นนาค เรียกชื่อว่า พญานาคราชศรีสุทโธ ให้อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ตั้งแต่บัดนั้นมาถึงกึ่งพุทธกาล นับแต่ปีพ.ศ. 2500 ถอยหลังไป พี่น้องชาวบ้านม่วง บ้านเมืองไพร บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี จะพบเห็นชาวเมืองชะโนด ไปเที่ยวงานบุญประจำปี หรือบุญมหาชาติ ที่ชาวบ้านเรียกว่าบุญพเวท ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่บ่อยครั้ง และบางทีจะเป็นผู้หญิงไปยืมเครื่องมือทอหูก ไปทอผ้าอยู่เป็นประจำ และปาฏิหาริย์ครั้งล่าสุด คือปีพ.ศ. 2519 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำกลับไม่ท่วมที่คำชะโนด เจ้าพ่อพญาศรีสุทโธได้จัดให้มีการแข่งเรือ และประกวดชายงามที่เมืองชะโนด นายคำตาทองสีเหลือง ซึ่งเป็นชาวบ้านวังทอง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง ได้บวชอยู่ที่วัดสิริสุทโธ หรือวัดโนนตูม และได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อพ.ศ.
2533 ติดกับเมืองชะโนด ได้เป็นผู้ได้รับคัดเลือกจากเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ ให้ไปประกวดชายงาม และบุคคลดังกล่าวเกิดความคลุ้มคลั่งอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ ญาติพี่น้องได้ทำการรักษาโดยใช้หมอเวทมนต์ ซึ่งอีสานเรียกว่าหมอธรรม จัดเวรยามอยู่เฝ้ารักษา และในที่สุดได้หายไปนานประมาณ6 ชั่วโมง แล้วได้กลับมา เล่าเรื่องเมืองชะโนดให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟัง ถึงความงามความวิจิตรพิสดารต่างๆ ของเมืองบาดาลให้ผู้สนใจฟัง หลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมเคยกล่าวไว้ว่า ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว ต่างมีกษัตริย์แห่งนาคราชหรือนาคาธิบดี แยกปกครองดูแล ฝั่งลาวคือพญาศรีสัตตนาคราช หรือนาคาธิบดีศรีสัตตนาคบาดาล ซึ่งเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว เป็นพญานาคเจ็ดเศียร ส่วนฝั่งไทยคือพญาศรีสุทโธนาคราช หรือนาคาธิบดีศรีสุทโธ เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย ซึ่งเป็นพญานาคหนึ่งเศียร พญาศรีสุทโธท่านชอบจำศีลบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรม มีนิสัยอ่อนโยน เมตตา ไม่ชอบการต่อสู้ ชอบมาปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้เหล่าพญานาคหกอมาตย์ดูแลแทน ในระหว่างที่หลบมาจำศีลภาวนา แต่หลวงปู่เอ่ยชื่ออมาตย์แห่งพญานาคไว้เพียง3 ชื่อ คือ พญาจิตรนาคราช เป็นพญานาคที่รักสวยรักงาม มีเขตแดนปกครองของตนตั้งแต่ตาลีฟูถึงจังหวัดหนองคาย ตามแนวแม่น้ำโขง โดยมีที่สุดแดนอยู่วัดหินหมากเป้ง พญาโสมนาคราช มีเขตแดนปกครองตั้งแต่วัดหินหมากเป้ง มาจนถึงวัดพระธาตุพนม สุดเขตแดนที่แก่งกระเบา พญาโสมนาคราชมีอุปนิสัยคล้ายพญาศรีสุทโธนาคราช คือชอบปฏิบัติธรรม จึงเป็นที่ไว้วางใจและโปรดปรานแก่พญาศรีสุทโธนาคราชมากกว่าพญานาคอื่นๆ พญาชัยยะนาคราช มีเขตแดนจากแก่งกระเบา เรื่อยไปจนสุดแดนที่ปากแม่น้ำโขง ลงทะเลในเขมร พญานาคตนนี้มีฤทธิ์เดชมาก ชอบการรณรงค์ทำสงคราม คือชอบการต่อสู้เป็นนิสัย พญาศรีสัตตนาคราช เป็นใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวงในฝั่งลาว เป็นพญานาคที่ทรงฤทธิ์ ท่านเป็นพญานาคที่ชอบจำศีลและประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนพญาศรีสุทโธนาคราช โดยชอบมาที่วัดพระธาตุพนมเหมือนกัน หลวงปู่คำพันธ์ยังได้กล่าวอีกว่า ส่วนใดที่อยู่ใกล้ต้นน้ำลำธารหรือแม่น้ำใหญ่ หากจะจัดให้มีพิธีกรรมอันใดขึ้น ให้อัญเชิญบอกกล่าวแก่เหล่าพญานาค พิธีกรรมนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง เกี่ยวกับพญานาคที่วัดธาตุพนม มีเรื่องราวบันทึกไว้ว่า ในคืนขึ้น 15 ค่ำ เดือน 11 ปี พ.ศ. 2500 ซึ่งตรงกับวันออกพรรษา คืนนั้นมีฝนตกหนัก นายไก่หวดและภรรยา ได้ลุกขึ้นมารองน้ำฝนไว้ดื่มกินตอนกลางดึก บังเอิญเห็นลำแสงแปลกประหลาดสว่างเป็นลำโต ขนาดต้นตาล7ลำแสง และมีสีสันแตกต่างกัน7สี สวยงามมาก โดยที่ลำแสงทั้ง7พุ่งมาจากฟากฟ้าทิศเหนือ ด้วยลักษณะแข่งกัน คือแซงกันไปแซงกันมา จนพุ่งเข้าซุ้มประตูวัดพระธาตุพนม แล้วก็หายไป มีสามเณรรูปหนึ่งในขณะนั้น ประทับทรง บอกนายไกหวดและภรรยาว่า ลำแสงทั้ง7คือพญานาคมาจากเทือกเขาหิมาลัย มาเพื่อปกปักรักษาพระธาตุพนม และช่วยเหลือประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก แต่หลวงปู่คำพันธ์บอกว่า นั่นเป็นพญาศรีสุทโธนาคราช และอมาตย์ทั้ง6แสดงฤทธิ์นั่นเอง